สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับยายจุ๋มตอนแลงๆเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ ยายจุ๋มข้ายากเวียกยายจุ๋มไปเฮ็ดงานมา มาเฮ็ดแนวกินตัวเสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ยายจุ๋มได้หยังมาสู่พี่น้องเฮากิน ได้ซุปหน่อไม้จ้า อันนี้ก็สิเป็นปิ้ง ปิ้งตับไก่เอ้ยตับเป็ดเครื่องในเป็ด ตับมันแล้วก็กึนมันนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีปิ้ง อันนี้ข้อไก่ มาจ้ะมาพี่น้องจ้ากินข้าวแลงนำกัน ข้าวเหนียวเฮาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะมามื้อนี้ยายจุ๋มกินข้าวเด็กจักหน่อยมื้อนี้ จะฝ้าวนอนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเนี่ยยังกินแลงเนาะ เด้อจ้ะมาเด้อมากินข้าวกับซุปหน่อไม้นำยายจุ๋มเด้อจ้ะเด้อก่อนอื่นยายจุ๋มก็ขอบคุณนะจ๊ะเด้อสำหรับเพื่อนๆนะจ๊ะเด้อที่มาติดตามมารับชมให้กำลังใจยายจุ๋ม ยายจุ๋มก็สิ ไปหาเพื่อนๆกินข้าวแล้วเนาะจ๊ะเนาะ สำหรับเพื่อนใหม่นะจ๊ะเด้ออย่าฝากช่องเด้อ สแปมบ้านยายจุ๋มหลายๆจ้ะ คอมเมนต์มากินข้าวซื้อบอกให้มันตรงประเด็น มันจะบ่เป็นสแปมเนาะจ๊ะเนาะมันก็เป็นผลดีต่อทั้งสองคนเฮาเนาะจ๊ะเนาะ บอกว่ามากินข้าวบอกให้มันตรงๆเลยนะจ๊ะเนาะยายจุ๋มหูอยู่ ถ้าฝากช่องแล้วมันสิเป็นสแปมเนาะจ๊ะเนาะ ยายจุ๋มลืมบอกผักผักเขาบ่มีหยังหลายจ้ะมีผักกาดขาวกับผักชีเหี่ยวๆนี่ล่ะ ยายจุ๋มบ่ได้ไปหา มีมักลิ้นไหม ผักเก่าๆจ้ะมาพี่น้องจ้ากินข้าว ซุปหน่อไม้เฮามื้อนี้ ใส่งาหอมๆยายจุ๋มใส่งาบักหลาย ซุปหน่อไม้สูตรเมืองอุบลนะจ๊ะเนาะ ใส่งาใส่ปลาทูใส่ป่นปลาทู ยายจุ๋มบ่เฮ็ดเผ็ด เพราะว่าหน่อไม้มันห่อนอยู่แล้วเนาะจ๊ะเนาะ มาจ้ะมาผักกาดขาวเฮา กระถิน น้องยังกินแลงนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ อืม ฝนก็ทำท่าสิตก แงะๆสองบาทเท่าสามอืมคือเหนียวสันนี่ปิ้งเนื้อวะเนี่ย ไม่เนื้อนำนะจ๊ะเนาะ อืม น้ำไม่จุ่มใส่จุ่มคือมาน้ำกับมาน้ำ มาจากพี่น้องเห็นข้าวแรง เดี๋ยวยังกินแรงแล้วจ้ะเนาะ ซุปหน่อไม้ไผ่หน่อย อืม เหมือนใหม่ฮะ อืม ครับ อืม หอมจ้ะหอม หอมแดงจะจุ่มเบิด เอาหอมแดงมากิน อืม ซุปหน่อไม้โดนๆจังซุปกินกับแซ่บอยู่ ซุปหน่อไม้ยายจุ๋มซุปหลายหลาย อันนี้ปิ้งตับจ้ะนี่ ปิ้งตับเป็ด ถุงแต่แมคโคร อืม แบบ อืม อืม แซ่บ มาจ้ะพี่น้อง อืม